นักฟุตบอลไทยตอนนี้เรียกว่ากระแสมาแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ และก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ดี โดยเฉพาะนักเตะนะคะในระดับซุปเปอร์สตาร์นั่นเอง แต่ก็ไม่ได้มีรายได้ที่มั่นคงแน่นอนในระยะยาวนะคะ ต้องบอกว่านักเตะหลายๆคนค่ะ ก็หันมาทำธุรกิจเพิ่มเติม เหมือนอย่างคุณเอ๋พิศาลดอกไม้แก้วนะคะ เป็นผู้รักษาประตูทีมสโมสรกัฟสระบุรี เอฟ ซี ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นอาชีพที่สามารถดึงเอาความถนัดของตัวเองมาสร้างรายได้ แต่จะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมก็คงสงสัยใช่ไหมคะ พวกเราก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ คุณวราพรเหลืองสวัสดิ์ผู้สื่อข่าวโมโน ยี่สิบเก้า ค่ะ
นักฟุตบอลอาชีพเป็นอีกหนึ่งอาชีพในฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้ แต่เส้นทางนี้มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนเข้าใจ เนื่องจากอาชีพนักฟุตบอลก็มีดาวรุ่งหน้าใหม่ทุกวัน จึงทำให้นักเตะอาชีพเลือกที่จะหันมาทำธุรกิจรายได้เสริม เป็นการปูทางเพื่อความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพิศาลดอกไม้แก้วที่จัดว่าเป็นผู้รักษาประตูอันดับต้นๆของเมืองไทยก็ว่าได้ เพราะได้ผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชคโชน โดยอยู่กับเส้นทางอาชีพลูกหนังมาอย่างยาวนานเกือบสิบปี และจากสิ่งที่เขารักมาตลอดชีวิตของผู้ชายคนนี้ จึงได้จุดประกายทำแบรนด์ถุงมือผู้รักษาประตูเป็นของตัวเองค่ะ
จุดเริ่มต้นของผมเริ่มจากการที่ผมแบบเอ่อ เป็นผู้รักษาประตูแล้วก็ใช้ผู้ใช้ถุงมือผู้รักษาประตูมาเยอะพอสมควรแล้วก็ เลยคิดอยากจะทำอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็เลยคิดแนวคิดว่าอยากจะสร้างทั้ง ชื่อและโลโก้ที่เป็นของตัวเองเวลาที่เราใช้ลงแข่งในเวลาบอลไทยลีกเนี่ยพอเราทำเสร็จแล้วเรามาลอง พอมาลองแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันถูกมันมันมันใช้ได้ดีพอเห็นคุณภาพและราคาแล้วเราอยากจะทำให้ มองถึงเด็กต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดที่ไม่สามารถที่จะสู้ราคาแบรนด์แบรนด์ดังๆจากต่างประเทศได้ APD มันเป็นตัวตนของผมโดยแท้จริงคือ A คือ A นี่คือ เอ๋ คือชื่อเล่น P คือตัวชื่อจริงของผมคือพิสาร D นั่นคือนามสกุลของผมเพราะฉะนั้นสามตัวนี้คือตัวตนของผมที่แท้จริงแล้วก็ส่วนโลโก้นี้บางคนอาจจะมองเหมือนตากงจักรแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันเป็นเหมือนรูปดอกไม้ที่ผมมาดัดแปลง ที่ดีไซน์ผมดัดแปลงให้ทำให้ความดูอ่อนช้อยดู เอ่อมนขึ้น แล้วส่วนนี้ห้าเหลี่ยมด้านหลังคือเป็นรูป pattern ของรูปฟุตบอลสมัยก่อนที่เขาตัดเย็บเป็นรูปเป็นรูปห้าเหลี่ยมที่ตัดเย็บเป็นทำให้เป็นรูปฟุตบอล อืมผมว่าฝากถึงนะฮะ คนคิดได้ฮะคิดได้แล้วค่อยๆเริ่มเริ่มทีละก้าวเริ่มในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองรักก่อนแล้วแล้ว ค่อยๆปรับเปลี่ยนพัฒนามันไปเป็นเป็นธุรกิจ ใหญ่ต่อไปเริ่มจากก้าวเล็กๆก้าวทีละครึ่งก้าวค่อยๆไปก้าวหนึ่ง แล้วค่อยเพิ่มตาม step ไปฮะผมว่าความสำเร็จมันน่าจะรอเราอยู่อะครับผม
โดนกวาดเอาใหญ่หลุดเข้ามาใหญ่ถึงเส้นหลังคืนกลับมาคาร์โซยิงลูกนี้ติดโอ้โห super save ครับจังหวะนี้พิศาลดอกไม้แก้ว
จะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะหากคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าสิ่งนั้นคือความฝันหรือปัจจุบันก็มีความสุขเพราะสุขไม่ใช่ผลตอบแทนแต่การที่ได้อยู่กับสิ่งที่เขารักนั้นคือฟุตบอลเพราะมันคือชีวิตของผู้ชายคนนี้ไปแล้วค่ะ วราภรณ์ เหลืองสวัสดิ์ โมโนทเวนตี้ไนน์รายงาน
เรียกว่าเอาสิ่งที่ตัวเองรู้ที่ตัวเองถนัดมาพัฒนาต่อยอดทำธุรกิจนะคะเรียกว่าไอเดียดีจริงๆเลยนะ
ค่ะค่ะ